สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู VR 150 กันนะครับ VR คันนี้รหัส CMG นะครับ VR ตัวสุดท้าย เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน คันนี้มาต้องบอกว่า สุดฮะ อะไรแต่งเยอะมากครับ ชุดสีน้ำเงินขาวสวยๆเลยฮะ ถังจัดว่าค่อนข้างใสนะฮะ ที่เช็คเบื้องต้นก็ไม่มีรั่วนะฮะ งานชุดสีก็ตีไปสัก 80% นะฮะ ล้อโมลาดนะฮะ โมลาดสีทอง หน้า 17 หลัง 18 นะฮะ ยาง IRC หน้าหลังนะฮะ ใหม่ๆเลยดอกเหลือนะฮะ ชุดหน้าเป็นชุดหน้าเล็กนะฮะ ของ Sonic มีปั้มแบมโบ มีจานแต่งนะฮะ มีสายถักหม้อน้ำมีเนียม ซีลช่วงหน้าผมเปลี่ยนใหม่นะ ทั้งซีลน้ำมัน ทั้งซีลกันฝุ่น ชุดบนก็ ปั้มแบมโบตู้ปลานะ มือคลัตช์แต่ง นะฮะ ชุดสีสวยนะฮะ เคลือบทับสติกเกอร์สวยเลย ก็มีตำหนิบ้างนะฮะ ตามการใช้งาน ก็มีร้าวกระเป๋าตรงนี้นะฮะ น่าจะตรงนี้แหละปั๊มกระทุ้งมันกดนะฮะ เกียร์โยง ของ DKT นะ ตรงรุ่น สีฝาคลัตช์ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ มีตำหนิ แต่เครื่องสะอาดดีนะ คาบูเคเหลี่ยม เครื่องดีนะคันนี้เครื่องดี นี่ไฮไลท์เลยเนี่ย ท่อไทเทเนียมนะฮะ ท่อไทเทเนียม ไม่มีบุบเลยฮะ ไทเทเนียม ปลายคาร์บอนนะฮะ ของวิทเทียนดัด ผมว่าคันนี้แค่ท่อก็คุ้มนะฮะ ไทเทเนียมปลายคาร์บอนนี่ 17,000 นะฮะ แค่ท่อใบเดียว 17,000 อาร์มิเนียม ของอะไร MTV ล้อหลังขอบ 18 สวยฮะ อาร์มิเนียมตรงรุ่น ท้ายเป็ด ไอ้ตรงนี้ฝาปิดมันหักนะฮะ แล้วมันก็หล่นหาย แต่ว่าผมสั่งมาละ แต่ว่าของมันยังมาไม่ถึงนะฮะ สั่งมาเดี๋ยวผมก็จัดการเปลี่ยนให้นะฮะ ชุดสีด้านซ้ายนะ สวยนะ เนี่ยถังไม่มีบวมเนี่ย ฝาครอบจานไฟก็โอเค สีโครงก็โอเคนะฮะ เกียร์โยง ขาตั้งมีเนียม สวยฮะ คันนี้อะไรแต่งเยอะมาก ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เครื่องดีนะ เครื่องโอเคเลยฮะ อาจจะมีเสียงนิดๆนะฮะ ตามอายุการใช้งาน เพราะว่ารถมันปั้นมาแล้วก็มีการใช้งานมานะ เสียงท่อไทเทเนียมเนี่ย มันยังไงมันเหมือนมันสุดนะฮะเสียงท่อเหล็กเสียงเลดมันก็ยัง ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเสียงมันเหมือน smooth มากเลย นะฮะ ราคา อันนี้ราคา 29,900 บาทนะ 29,900 บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะภาษีขาดเกินก็สภาพตามรูปตามคลิปวิดีโอที่ลงเลยนะฮะ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยสนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 แปะลิงก์เพจกันหน้า Facebook ไว้ข้างล่างนะไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะฮะ เนี่ยปลายคาร์บอนเลยนะ วิทเทียนดัด ใช้เฉพาะในสนามเท่านั้น คุ้มฮะท่อก็ 17,000 แล้วฮะเท่ากับว่า 29,900 นี่หักค่าท่อไป 17,000 ลดเหลือ10,000 กว่าบาทเอง <laughs> ราคาลดเหลือ10,000 กว่าบาทเอง แล้วท่อมันไม่มีบุบเลยนะ ใสๆเลยอะท่อ คุ้มฮะ ยำมะม่วงซิ่งก็น่าจะเป็นสปริงคัทนะของพี่ยำมะม่วงซิ่งของสายยามาฮ่า ระบบไฟคันนี้ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะ ตามสเต็ปสายซิ่งเขา เอาแค่ไฟหน้าไฟท้ายให้พอติดนะฮะนอกนั้นก็ช่างมัน <laughs> โอเคฮะสภาพทรงรถได้เลยชุดหน้าเล็ก เกียร์โยงท่อไทเทนะล้อ17-18 ยางนี่เหลือๆเลยนะ โซ่สเตอร์ก็เหลือนะ ยาง IRC เครื่องก็โอเคเลยฮะเนี่ย ปั๊มแบมโบ้ เนี่ยแค่ท่อใบเดียวก็คุ้มนะท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะ 0849086343 นะ VR รหัส 4MG 4MG ก็คือมันเป็น VR ตัวสุดท้ายนะฮะพวกอะไหล่พวกข้อเหวี่ยงอะไรเงี้ยมันเป็นระบบของ TZR หมดแล้วนะ พวกข้อเหวี่ยงพวกเกียร์อะไรเงี้ยเป็นของ TZR แล้วก็เสื้อสูบเปิดพอร์ต ID ไอเสียมาเท่ากับ เสื้อของ TZR นะฮะ ที่เขาว่า TZR ว่าเปิดแล้วโลกเปลี่ยนนะไอตัวเนี้ยมัน อะไรมันใช้ร่วมกับ TZR ได้นะฮะ ถ้าเป็น VR ตัวแรกพวก 2JK อะไรเงี้ยมันจะ ใช้ อะไรเป็นของ VR เลยนะฮะ มันจะใช้ร่วมกับ TZ ไม่ได้นะฮะ สวยๆเลย ก็รีวิวประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาหรือทักมาสอบถามได้นะ สวยฮะ สวยเลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ